والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์พึงได้รับพรแห่งความดีงามนี้ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องที่รักขวัญแล้วครับรักบรรดานบีนบียุลวัลอัมบิยะยุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และครับโดยเฉพาะรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาผู้ที่อยู่เคียงข้างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือเกียรติประวัติของบรรดาซอฮาบะห์ของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอัน อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยครับและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีก็มีความปิติ ยินดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่ออิสลามต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาผู้ที่ติดตามความดีงามบรรดาอัลเลมอุลามะอัลลามะนะครับบรรดาอัลเลมอุลามะหลายท่านนะครับมีชีวิต นะครับความอิสลามนะครับในเรื่องของ เอ่อตำรับตำราเนี่ย ครับบางเล่ม การรวบรวมนะครับตั้งแต่ยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์นะครับบรรดาตาบีอีนวัตตาบีวัตตาบีอีนสลัฟุศอลิห์ทั้งหมดเป็นนะครับหนังสือหลายเล่มนะครับ มีการรวบรวมนะครับถ้านับถึงอายุของหนังสือไม่ต่ำกว่าสิบศตวรรษ นั่นก็คือ หนึ่งพัน ปีหรือมากกว่านั้นฉะนั้นอยากจะนำเรียนกับพี่น้องทางนี้ครับว่าหนังสือเล่มหนึ่งที่ท่านอิหม่ามติรมิซี รอฮิมะฮุลลอฮ์ขอเราทรงเมตตาท่านเป็นหนังสือที่เราเรียกว่าชะมาอิลนะครับหรือเราเรียกในภาษาไทยที่เข้าใจง่ายๆก็คือบุคลิกภาพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ อิหม่ามติรมิซีนะครับหรืออิหม่ามตุรมิซีครับได้รวบรวมไว้ซึ่งนักวิชาการ เขาก็ให้นิยามครับหนังสือว่าเป็นหนึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าด้วยบุคลิกภาพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นในประวัติศาสตร์ในพี่น้องครับ เอ่อเราเรียกว่าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาตินะครับไม่พบว่ามีบรรดาประชาชาติใดที่ให้ความสนใจต่อ ศาสนทูตนะครับเช่นเช่นประชาชาติของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีความใส่ใจต่อ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็น ศาสนทูตท่านสุดท้าย ครับที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยนะครับที่อัลลอฮ์ทรงส่งมา เผยแพร่อิสลาม ประกาศแห่งอิสลาม การใส่ใจอย่างยิ่งยวดต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดจากอะไร แน่นอนครับเกิดจากความศรัทธาอันแรงกล้า ต่อการเป็นศาสนทูตของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและต่อการเป็นต้นแบบอันสมบูรณ์ของท่าน ละกอดกานะละกุม ฟีรอซูลิลลาฮ์อุสวะตุนฮะซะนะห์ที่อัลลอฮ์ได้ทรงรับรองว่าแท้จริงแล้วในตัวของรอซูล ของสู่เจ้าของพวกเจ้านั้นมีแบบฉบับอันดีงามครับดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาดำรัสนะครับอย่างที่นำเรียนสักครู่ก็คือ ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ ลิมันกานะยุลิมันกานะยัรจุลลอฮ์วันยามันอาคิริอาคิเราะวะซักรุลลอฮุกะซีรอครับในอายะกุรอานที่อัลลอฮ์ทรง พจนาดำรัสก็คือแน่นอนสำหรับพวกเจ้าแล้ว ในตัวของ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือแบบอย่างอันงดงาม อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยครับสำหรับผู้ที่หวังอะไรครับหวังที่จะพบ อัลลอฮ์และวันสุดท้ายคือมีความยากีนยากีนก็คือเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์นะครับในการที่จะได้พบอัลลอฮ์ และพวกเขาเหล่านั้น คือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีหม่านศรัทธาต่อการที่จะไปพบกับอัลลอฮ์และก็วัน ยามะยูบะซูนยามุลกิยามะฮ์ยามุลญะซาครับนั่นก็คือวันกิยามะห์นะครับวันที่จะกลับไปหาพระองค์หรือวันสุดท้ายที่ เราเรียกว่าวันอาคิเราะห์ และรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมาย นั่นแสดงว่าคุณลักษณะของ ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้มีแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบฉบับที่อัลลอฮ์ได้ทรง รับรอง ที่อัลลอฮ์จะทรงพอพระทัยนะครับแต่ครับมันมีผลเลยในเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีความหวัง สำหรับหรือแด่ผู้ที่เขามีความหวังที่จะพบกับอัลลอฮ์ และเขามีความยะกีนนะครับนั่นก็คือเชื่อมั่นในวันอาคิเราะห์และแน่นอนครับในตัวและแน่นอนครับในตัวของ ประชาชาติของท่านนบีหรือบ่าวของอัลลอฮ์นั้นนะครับลักษณะของเขานั่นก็คือเหมือนดังท่านนบีก็คือรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอ หรือรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายนะครับนั่นคือลักษณะหนึ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงพจนาถดำรัสและก็รับรอง พี่น้องที่รักของเราครับปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ที่ถูกจารึกไว้ใน หน้าประวัติศาสตร์อิสลามคือปรากฏการณ์ของมุสลิม ในยุคแรกๆนะครับยุคแรกๆที่ ในการจดจำการบันทึกและการรายงานเรื่องราวต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นนะครับอย่างเป็นระบบ แล้วก็เป็นวาระเป็นระเบียบเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่ชนใดมาก่อน นั่นคือเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ ด้วยกับปรากฏการณ์ดังกล่าวก็ก่อให้เกิดศาสตร์ที่สำคัญยิ่งในอิสลาม ครับมองในแม่แง่มุมของวิชาการศึกการศึกษาคือศาสตร์อัลหะดีษ หรือ วจนะของท่านนบีนะครับการกล่าวของท่านนบีลักษณะของท่านนบีว่าอยู่อย่างไร หรือเมื่อบรรดาซอฮาบะห์ได้ทำปฏิบัติท่านนบีก็มีความก็มีความเห็นชอบด้วยนะครับโดยประมาณนั้นเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเป็นคำพูด อย่างที่เราบอกว่า สุนนะของท่านนบีครับจากอะไรครับจากเกานะครับเกาลุนก็คือกาลามหรือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการกระทำ และก็การยอมรับนี่ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในเรื่องที่ การรับรองของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลักษณะบุคลิกภาพทางด้านสรีระด้านจริยธรรม ตลอดจนถึงชีวิตนะครับหรือชีวประวัติทั้งหลายทั้งก่อนและหลังการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสตร์ที่ครอบคลุมการศึกษา ทางด้านริวายะห์นะครับในภาษาอาหรับริวายะห์ก็คือการรายงานครับรอวาว อาลีฟยาและกอตามารบุตอนะครับในภาษาอาหรับนั่นก็คือริวายะห์หมายถึงด้านการรายงาน นั่นนะครับจากการรายงาน ของท่านนบีมุฮัมมัดจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการกลั่นกรอง นะครับ การวิพากษ์สายรายงานและความรู้เข้าใจความรู้ความเข้าใจด้วยกับตัวบท นะครับตัวบทที่รายงานและด้านดิรอยะห์นะครับหมายถึงด้านกฎเกณฑ์ต่างๆในการพินิจพิจารณาสถานภาพของหะดีษรายงานความใส่ใจอย่างยิ่งยวดนะครับในการที่จะบอกถึง กล่าวถึงจริยธรรมของท่านนบีจำนวนต่างๆครับในการพิจารณาสถานภาพของหะดีษที่รายงาน หะดีษที่เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับหะดีษที่ถูกรับรองครับมีการกลั่นกรองมีการพินิจพิจารณาผู้ที่รายงานก็ตามดังที่เราได้เรียนกันครับในหนังสือที่พูดถึงการเรียนหะดีษนะครับหลัก การพินิจพิจารณาหะดีษนะครับอย่างที่อุลามะอัลอาลามะเขาได้กล่าวถึงความใส่ใจอย่างยิ่งยวดของเหล่าหะดีษและนักหะดีษ ในยุคสมัยก่อนๆหน้านะครับก่อให้เกิดหนังสือนะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ แตกแขนงออกมานั่นก็คือ จากการรายงานจากการรวบรวมตำรับดาตำรับตำราหะดีษจำนวนมหาศาลหลากหลายประเภทส่วนใหญ่ได้รับการตีพิมพ์และก็เผยแพร่ครับแต่มีบางส่วนที่ยังเป็นหนังสือ เขียนมือนะครับหรือ มัคตูตะที่ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องสมุดและที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติในหลายประเทศทั่วโลก ฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับในหนังสือชะมาอิลนะครับที่อิหม่ามติรมิซีได้รวบรวมนั้นหนังสือหะดีษประเภทนี้ที่น่าสนใจคือหนังสือประเภทอัชชะมาอิลนะครับชะมาอิลก็เรียกชะมาอันก็เรียกโดยประมาณนั้นเป็นหนังสือที่ ผู้ที่รวบรวมรายงานต่างๆเกี่ยวกับบุคลิกภาพ the character the character the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam เป็นการเฉพาะนักปราชญ์บางท่านได้จัดหนังสือประเภทนี้ ดังที่ได้นำเรียนว่าจัดอยู่ในประเภทหนังสือที่รวมหมวดหมู่ในเรื่องของชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและหนังสือเล่มแรกนะครับที่แพร่หลาย มีชื่อเสียงนะครับนั่นก็คือหนังสือของอิหม่ามดาวูดอิบนุอาลีอัสบิฮานีนะครับเสียชีวิตใน ฮิจเราะห์ศักราชที่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็มีหนังสือของท่านฮาฟิซ อัตติรมิซีก็อยู่ในยุคฮิจเราะห์ศักราชที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แสดงว่าหนังสือหนังสือที่พูดถึงชะมาอินอัชมาอินของท่านนบีเนี่ยมีอายุไข ตั้งประมาณสักสิบสองศตวรรษ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีถ้านับทาง ปฏิทินอิสลามนะครับนั่นคือฮิจเราะห์ฮิจเราะห์ศักราชที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ยังมีหนังสือหลายๆเล่มนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องราวของท่านอิหม่ามติรมิซีกันครับฉะนั้นนั่นก็คือหนึ่งอิหม่ามติรมิซีเป็นนักปราชญ์หะดีษที่โดดเด่น เป็นเจ้าของหนังสือรวบรวมหะดีษหนึ่งในหกเล่มที่แพร่หลายและได้รับความเชื่อถือมากที่สุด เรามาดูกันนะครับว่าท่านเกิดในปีใดนะครับท่านอิหม่ามติรมิซีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้เกิดในปี สองร้อยเก้า นะครับที่เมืองติรมิสนะครับฉะนั้นก็เลยเรียกว่า ติรมิซีนะครับเรียกว่านำเอา สถานที่เกิดของท่านนะครับเป็นฉายานามของท่านคืออิหม่ามติรมิซีเพราะท่านเกิดที่เมืองติรมิสปัจจุบันก็อยู่ในประเทศที่ใกล้ๆกับเรานะฮะ อิสลามแพร่กระจายมานะครับนั่นก็คือทาจิกิสถานปัจจุบันนะครับหรือหนึ่งนั่นก็คือที่อยู่ในแคว้นใกล้ๆบ้านเรานี่แหละครับก่อนหน้านั้นครับใน ทาจิกิสถานก็เป็นหนึ่งในเครือของรัสเซียนะครับตอนนี้ก็แยกออกมาท่านเดินทางเพื่อศึกษาและค้นหาหะดีษจากหัวเมืองต่างๆเช่นที่เมืองคุโรซาน อิรัก และก็ฮิยาซนะครับเรา จึงถือว่าเรื่องราวของท่านอิหม่ามติรมิซีนะครับเป็นเรื่องราวนะครับชีวประวัติของท่านนบี ครับบุคลิกภาพของท่านนบีนั้นมีเรื่องราวต่างๆนบีรับประทานอย่างไรเดินอย่างไรอยู่อย่างไรเนี่ยสิ่งนี้น่าสนใจก็อยากจะนำเรียนกับพี่น้อง ที่รักของอัลเลาะห์ครับเราจะมาเริ่มเรียนรู้เรื่องราวของ ชีวประวัติของท่านนบีในแง่มุมของบุคลิกภาพของท่านนบีผ่านตัวหนังสือผ่านการรวบรวมของอิหม่ามติรมิซีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.